มาจ้ามากินแอปเปิลนำกัน มามาจ้ามากินแอปเปิลนำกันมองดูจ้าแอปเปิลน้ำปลาหวาน <laughs> ผมมีบักม่วงกินแอปเปิลแทนจ้า อืม แว่นตากะเครื่องเครื่องจังไดบ่นี่จ้า แอปเปิลเขียวจ้ากินแทนบักม่วงได้จ้า เฮ็ดน้ำปลาหวานอ่าทางเมืองไทยนอนทั้งนี้กิน <laughs> แซ่บแซ่บแซ่บเด้ ได้คิดอยากไหม น้ำปลาหวานแอปเปิ้ล อืม น้ำปลาหวานยายใส่กะปิหลายหลายเด้อ คืออยาก กินแทนบักม่วงจ้ะ อมเปรี้ยวอมหวาน แซ่บคือบักม่วงอะไรจ้ะ อยากกินบักส้มเขาก็กินนะให้เกลือ ฟินแลนด์ฮ้อนเหรอจ้ะแต่ สำใดสำนึงนั่งข้างนอกประเดี๋ยวจะยุ่งหลายหลาย จะมีลม เปื่อยๆ ยายจะเอาไปขยายอัน นี่ก็ ไปไปเฮ็ดแปลงผักโอ้ปลูกผักไหมอันเบี้ยมันไหมขยายออกไหม บงผักบ่เออบงผัก แบบแมงลักผักอีตัวนะ งามงาม คือจะกินบักส้ม กินแล้วก็จะเอาไปปลูกผักค่ะเอาไปบงผักจ้ะ อืมแซ่บคือบักม่วงไอ้ บ้านเฮาล่ะ ส้ม ส้มแต่ก็ส้มบ่หลาย ส้มพอกรอบๆ อืม อืม เดี๋ยวใส่กุ้งแห้งนำ คือจากคืออยาก สองสามมื้อก่อนก็กินสตอสตรอเบอรี่ ได้รสบ่กินส้มจ้ะ เป็นไดเนาะทางเมืองไทยเขาไอ้เบิ่งไอ้ข่าวฝนตกดีดีเนาะ สะอ่อนพมๆมีไร่มีนาเนาะดำดำนาหรือหว่านข้าว สะอ่อนถูกฝนนั่นเนาะ อืม ซื้อแอปเปิลมา ถึงหน่วยล่ะ ห้าหน่วย ย่านกินบ่ทัน แบ่งไปให้ไอ้ ให้โบสองหน่วยแม่กินสามหน่วยนี่ แม่กินกินสามหน่วย แบ่งไปให้โบสองหน่วย ย่านกินบ่ทัน แดดพอไอ้ไหมแล้วก็ลมวีวีข้างนอกจ้ะ เรือออกหน้าต่าง อืม ได้นั่งกินในห้องรับแขก อืม แซ่บ คือม่วงบ้านมันเฮาแหละจ้ะ คือคือม่วงมันบ้านเฮา เฮ้ยเป็นสิเผ็ดเผ็ด พริกก็ปลาหวานเนาะ เผ็ด อืม กินสมอยาก อืม เผ็ดเผ็ด มาพอได้มากินส้มคือยายมามา อืม ว่า พอละ เบิดหน่วยหนึ่ง อืม เหลือสองหน่วย โอ้ย อุ้ยเผ็ดคัก แค่ตำไปพริกสดไหมตำพริกสดใจน้ำ อุ้ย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  เผ็ดเผ็ดเผ็ด พ้อกันคลิปหน้าจ้าหวัดดีจ้าบ๊ายบาย พากินไอแอปเปิลโซ่เด้อมื้อนี่ แอปเปิลโซแอปเปิลโซโซแอปเปิลมึงเด้อ เหลืออยู่สองหน่วยจ้ะ กินละหน่วยหนึ่ง แค่นี้พอละ เผ็ดเผ็ดเผ็ดทั้งเผ็ดทั้งแซ่บ พ้อกันคลิปหน้าจ้า บ๊ายบาย